ตัวเศร้าหา สามสิบได้บ่ รุดให้แน่ดิ ฮะ เขาบ่ให้รุด เจ้าขายตัวเศร้าหาสามสิบพันจะรุดไอ้ความบ่ได้บ่ ฮะ
แม่แล้วไหวดู
บ่ให้รุด บ่ได้มันบ่สามสิบพันบ่ได้ ได้แต่เศร้าหา รุดรุดแม่นบ่ได้เนาะ บักหามึงเฮ็ดจะได้วะ รุดดิวะ เจ้าขายตัวเศร้าหา เจ้ารุดไอ้ข่อยสามสิบพันเด้อ ข่อยจะเอาเงินให้เจ้าสามสิบพันเด้อ ได้บ่ บ่ได้แม่นบ่
เจอก็ไหวขาย
ไม่เกินบ่ให้ขายโดดแม่นบ่ บักห่ามึงเอ้ยใจกูสิได้กินกะฉัน ฮะ <laughs> รุดบ่ได้เนาะ ป้าจะโตเท่าไหร่นี่
สอง
เศร้าหาหักรุดสามสิบพันบ่ได้เนาะ โอ้ยหามันนี่ยิ้มแหมมึงเอ้ย เบิ่ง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 นี่ดิ เอา เอาเอาเอากะสัน รุดบ่ได้ก็บ่บ่รุดเอาเศร้าหาก็เอาอาจารย์ก็มารุดสามสิบพันบ่ได้ อ่ามันนี่